ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 17 มีนาคม 2567 นะครับ สตางค์ได้รับคำถามมาจากคุณผู้ชมบอกว่าไปดูทีวีมา ได้ข่าวว่าจะมีการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ต้นสัปดาห์หน้าจริงไหม ไม่รู้ว่าฟังผิดหรือฟังถูก สตางค์ก็เอ๊ะ ถ้ามันมีการแจกจริงเนี่ยมันจะต้องเป็นข่าวใหญ่โตในประเทศแล้วใช่ไหม ก็บอกกับคุณผู้ชมว่าอาจจะเย็นๆนะ เดี๋ยวจะไปตามข่าวมาให้ ปรากฏว่าขอบคุณข้อมูลจากทางอมรินทร์ทีวีนะครับ คือเมื่อวานนี้ 16 มีนานายกบินไปเชียงใหม่เนาะ แล้วก็มีผู้สื่อข่าวเนี่ยไปถามว่านายก เรื่องเงินดิจิทัล 10,000 บาทเงียบไปเลยนะ นายกก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าไม่เงียบ เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับคุณจุลพันธ์นะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็ต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการพูดคุยให้กับผู้สื่อข่าวฟัง เคลียร์เลยนะ ปรากฏว่าอะไร สัปดาห์หน้าจะมีการอัปเดต ไม่ใช่มีการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนายกบอกว่าต้องมีการพูดคุยกับหลายฝ่าย โดยเฉพาะกับทางสภาพัฒน์เอ่ยหรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทย ดังนั้นนะครับ การแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ไม่น่าจะทันต้นสัปดาห์หน้า และไม่น่าจะทันในเดือนมีนาและเมษายนนี้อย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นสตางค์ตอบเคลียร์ชัดนะ หากคุณผู้ชมท่านใดไปดูข่าวช่องไหนแล้วตัวเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าเข้าใจไหมหรือว่าเข้าใจคลาดเคลื่อน คอมเมนต์มาถามสตางค์ได้ เดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวให้ แล้วก็จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบมีหลักฐานแบบนี้ มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือแบบนี้นะครับ เย็นนี้ 4:30 ถึง 5 โมงเย็นสตางค์มีไลฟ์สดนะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถโทรมาพูดคุยกันได้ที่ช่องสตางค์มีเดีย กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ ดูข่าวสวัสดิการดูช่องสตางค์มีเดียครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 ถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 ถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ